สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ แต่ไม่มีโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนที่สามารถยืนยันการใช้สิทธิ์ได้นะคะ ว่าจะมีวิธีการใช้อย่างไร และก็ร้านค้าจะรับเงินจากผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะค่ะสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์นะคะ และก็มีปัญหาไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันกระเป๋าตังได้นะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะ หรือว่าจุดให้บริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวในการลงทะเบียนค่ะ และเมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ ระบบก็จะโอนเงินเข้าบัตรประชาชน และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 5 มีนา 2564 ค่ะ รวมถึงสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เช่นกันค่ะ โดยสามารถใช้จ่ายผ่านเครื่องรูด EDC และก็แอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ ที่ร้านค้าเขาเข้าร่วมโครงการค่ะ วิธีรับเงินสำหรับร้านค้านะคะ ในวันที่ 5 มีนา 2564 นี้นะคะ ในแอปพลิเคชันถุงเงินก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาคือ ปุ่มสีเหลืองเพื่อสแกนบัตรประชาชนค่ะ หลังจากสแกนบัตรเรียบร้อยนะคะ ต้องยืนยันการชำระเงินด้วยพินโค้ด 6 หลักของผู้ถือบัตรนะคะ หรือจะเป็นการสแกนใบหน้าผู้ถือบัตรประชาชนแทนก็ได้ค่ะ ในส่วนของร้านค้าที่ใช้เครื่อง EDC นะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่เสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก bangkokbiznews.com ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ